สวัสดีค่ะ พี่ Teaw อเมริกานะคะ วันนี้ เจ้ามีเกมมาให้เล่น นี่ โดยที่มีของรางวัลคือ แทนแทนแทนนี่ ตัวนี้คือ ตะข่ายดักฝันนะคะ ของคนพื้นเมือง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของอินเดียแดง เพราะว่าเพื่อนทำมาให้ มีทั้งหมด สิบสอง อันนะคะ นี่พี่ Teaw ก็เลยเอามาแจกแจกแจกแฟนคลับ หรือว่าเพื่อนๆที่เมืองไทย นี่ คุณประโยชน์ของมันนะคะ เขาจะกองความฝัน ห้อยไว้หน้าบ้านนะ เขาจะกองความฝัน ฝันดี เขาจะกองให้ผ่านไป แต่ฝันร้ายเขาจะไม่ให้เข้า ก็คือเขาเรียกว่า dream catching ฝันร้ายผ่านไป ฝันดีเข้ามา นี่ มีทั้งหมด สิบสอง อันนะคะ นี่ สีนี้มีอันเดียว มีสีน้ำตาล นี่ ดูซะ นี่ อันนี้มันจะเป็นขนไก่นะคะ นี่ขนไก่ และนี่เขาจะสาน แล้วก็นี่เปลือกหอย เนี่ย มีสีน้ำตาล แล้วก็สีดำ นี่นะคะ ไปหา search ดูได้ค่ะ เขาเรียกว่าตะข่ายดักฝันค่ะ ฝันร้ายไม่ให้มา ย่ำก้ำกาย ฝันดีเข้าไปนะคะ ก็เหมือนเครื่องรางของขลังบ้านเราแหละ แต่อันนี้มันเป็นของอินเดียแดง นี่เขาทำมาให้ เจ้าก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่เมืองไทยได้ ได้เอาไปแขวนไว้หน้าบ้าน feel ก็เหมือนโมบายค่ะ แต่มันไม่ใช่โมบาย นี่ ก็มี สิบสอง อันนะคะ นี่ เพื่อนที่นี่เขาทำให้ นี่ งาน handmade นะคะทำเอง ปลุกกระแส ปลุกไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร ปลุกเสกเอง ถ้าเมืองไทยก็ปลุกเสก นี่ ตะข่ายดักฝัน นี่ คุณประโยชน์ไปหาได้ค่ะ ถามอาจารย์กูได้ค่ะ นี่ ถามอาจารย์ Google นะคะ นี่ ก็จะให้เพื่อนๆ คนละหนึ่งชิ้น หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ ส่งตรงจากอเมริกาค่ะ ไม่ต้องเสียค่าส่งค่ะ ส่งเองค่ะ นักเลงพอค่ะ นี่ ส่งเองค่ะ โอเค กติกาก็มีอยู่ว่า สิบสอง คนแรกค่ะ คนแรกที่เม้มในคลิปนี้เลยนะคะ พี่ Teaw จะให้ พี่ Teaw ปักพินไว้ที่ใครนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่ Teaw จะให้เบอร์ไลน์ ก็ส่งที่อยู่มาที่ไลน์พี่ Teaw นะคะ คนที่ไม่ไม่ใช่ผู้โชคดี ไม่ต้องไลน์มานะคะ เราพี่ Teaw จะงง เอาเอาคนที่ว่าพี่ Teaw เลือกแล้วโดยการปักพิน แล้วก็กดรูปหัวใจไป หมดเขต ภายใน สิบสอง คน ไม่ใช่ สิบสอง นาที สิบสอง คนค่ะ อันนะคะพี่ Teaw จะโพสต์แล้วนะคะ สิบสอง คนเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดี แต่ไม่มีลายเซ็นดารานะคะไม่มีลายเซ็นพี่ Teaw <laughs> โอเค แค่นี้เหรอ นี่นะคะ โอเค พี่ Teaw จะไปโพสต์แล้วนะคะ เราจะเริ่มเล่นเกมกันละ เจอกันค่ะ